ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเข้าไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swifty ครับเมื่อกันเช่นเคยนะคะทุกคน
เย้
และก็วันนี้เรามากับหลากหลายช่องมากๆนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาแข่งสร้างกันแบบยูทูบเบอร์อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแนะนำตัวกันเลยจากคนนี้ไปค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อบิ๊กครับผม
ชื่อบิ๊ก
ต่อไป
ออยครับ
พี่ออยจากช่อง Victory ค่ะต่อไปค่ะ
คูปองค่ะ
อ๋อคูปองเหรอคะไม่คุ้นหน้าเลยต่อไปค่ะ
พี่หวานค่ะมาจากช่อง 4ganze ค่ะ
โอเคต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผมการฟรีโต๊ดครับ
สวัสดีครับนนท์มาจากช่อง D Zero ครับ
โอเคคนสุดท้าย
สวัสดีครับผมฟุกสไลด์สปาร์คครับผม
โอเคนั่นเลยค่ะทุกคนวันนี้เรามากัน8คนนะคะแล้วเราจะมาสร้างกันเป็นทีมก่อนอื่นเลยเชิญทุกคนไปที่เลือกทีมกันก่อนนะคะเราจะสุ่มกันเอาไปเลย
ยังไงอะ
เดินไปเหยียบเลย
เหยียบเลยใช่ไหม
เหยียบเลยจะได้ทีมเนี่ยครับ
ปึ๊บแล้วก็เดินออกมาเชิญค่ะจะเป็นทีมละ2คนนะคะ
อะไร
เดี๋ยวไปสุดท้าย
2คน
ทีม A ค่ะ <laughs> ใครทีม A
ใครได้ทีมอะไรบ้าง
ทีม C ครับ
ผมอยู่ทีม A
อยู่ทีม C ครับ
เฮ้ยทีม C ว่ะ
ไม่เคยอยู่ทีม B มั่ง
แล้วทำไมออยอยู่ทีม D คนเดียวเลยอ่ะ
อ้าวผมก็อยู่ทีม B คนเดียว
อ๋อ
อ๋อเหรอ
<laughs>
คู่
ผมอยู่ A
นี่ก็ A
น่าเศร้าจริงเลย
ใคร C นะใคร C
มาเสียหรือเปล่า
โอเคอาจจะเกิดแบบข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง
นะเดี๋ยวก่อน
ใคร C ครับใคร C ครับ
อันนี้ B
B ใช่ B B B
นี่ A โอเคเอาแล้วฝั่งนั้นน่ะใครเป็นใครเนี่ย
ผม C ครับผม C
ผม C ครับผม C ครับ
ดีครับดี
ต่อไปตัวแทนนะคะไปสู่พื้นที่ก่อนเลย
เลยพี่
ใครเป็นตัวแทนอ่ะ
ครับ
พี่เลยพี่เลยพี่เลย
ผม
พี่อ่ะมา
เขาบอกว่าผู้หญิงนำหน้าหวานมันจะเป็นอะไรที่ดี
โอ้
หวานดีเลย
โอเคโอเค
อะไรวะเนี่ย
C C C
ได้หนึ่ง
ไป
เลขหนึ่งเลยโอ้โห
สองครับ
ไปกัน
มาครับมาครับมาครับ
โอเคที่หนึ่งไงก็คือแบบเราได้ที่หนึ่งไงเลขหนึ่ง
ใช้ได้ใช้ได้
แล้วก็โจทย์ในวันนี้นะคะทุกคนเป็นบ้านฮาโลวีนค่ะสร้างยังไงก็ได้นะคะให้มันเป็นบ้านฮาโลวีนแล้วก็หลังจากหมด10 นาทีเราต้องเดินไปบ้านหลังต่อไปของใครก็ไม่รู้แล้วก็สร้างต่อเขานะคะ
โอเคครับ
ธีมฮาโลวีน
สร้างบ้านโหดฮาโลวีนพอ
อย่างปั่นบอกเลย
เปลี่ยนฝั่ง
โอ้ย
โอเค
ใช่ใช่แบบจากหนึ่งไปสองสองไปสาม
เข้าห้องลิฟต์กัน
สร้างไงวะเนี่ย
หัวคิดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้
โอเคหวานเราจะสร้างยังไงดี
นั่นสิพี่
ฝั่งคนอื่นเขา
เป็น
บ้านฮาโลวีนใช่ไหม
บ้าน
ฮาโลวีนถ้างั้นเป็นบ้านจากฟักทองดีไหม
หนูว่ามันน่าจะ basic ไป ไม่ถ้าเป็นแบบว่าถ้าสร้างอ่ะหนูสร้างไม่ได้แต่ถ้าแบบตกแต่งอ่ะหนูได้อยู่แบบว่าธีมฮาโลวีนใช่ไหมโอเคหนูว่าอ่ะเสร็จละเสร็จแล้ว
อันนี้มัน easy ไปไหมเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างแบบเนี้ย
เอา เอาบ้านแบบอันนี้พี่ฟักทองไปเสร็จแล้ว
โอ้โหเราจะได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะไม่ได้
สมมติว่าเราสร้างบ้านจากฟักทองจริงๆเลยอ่ะ
ก็ได้อยู่นะ
ดีไหม
ก็ได้อยู่
พี่ว่ามันน่าจะโอเคอ่ะ
ใช่เขาบอกว่าขนาดห้ามเอ้ยมีคนแอบดูมีคนแอบดูมีคนแอบดู
สงสัยอยากเผา
ไม่ได้
เฮ้ยโอ้นี่ห่วงแฟนอ่ะที่บอกว่าต้องมาแอบดู
นี่โอ้เอ้ยดูเขาดิพี่โอ้เขาบินว่อนกันดูหมดเลยอ่ะดูดีดูดี
แต่จริงๆแล้วเราปิดไปเราก็
ใช่ใช่มันสามารถมาทางนี้ได้
โอเคมา
มีใครสร้างหรือยัง
น่าจะยังไม่มีนะ
ยังไม่มีเลยเขาน่าจะแบบว่าเนี่ยสำรวจกันอยู่
โอ้นี้เขารวมหัวกันทั้ง4คนเลยเนี่ยมันเป็นโอ้โหมันเป็นการ create ที่ใหญ่หลวงมากๆเลยนะถ้าเกิดเราสร้างหัวฟักทองพี่คิดว่ามันก็โอเคนะถ้าเกิดเราจะทำการสร้างถ้างั้นเดี๋ยวพี่เลือกสีก่อนเอาสีฟักทองที่น่าจะใกล้ที่สุดอ่าฮะแล้วมันแอบดูอยู่
เอ้ยดูดิยังนั่นไหนดูสิโอ้นี่คือลงจงไม่ต่างกันเลยพี่อย่างน้อยเรามีฟักทองนะตั้งอันนึงเนี่ย
เลยอย่างน้อยเราก็ยังมีฟักทองเอ้ยแต่ว่าด้านนี้เป็นด้านที่แบบว่าแสงเข้าดีนะพี่ชอบมากเลยอ่ะ
โอ้
เป็นด้านที่โอเคมากเลยอ่ะ
โอเคโอเคโอเค ถือ
ว่าการถ่ายรูปเราน่าจะโอเคแต่ว่า
เอายังไงดี
ฮาโลวีนเหรอ
ใช่
หรือว่าสร้างบ้านขนมเค้กเหรอก็หนักเหมือนกันนะหนักกว่า
หรือว่าเอาบ้านแบบลงศพมันน่ากลัวไปเปล่าวะหรือว่าได้อยู่
มาเอองั้นลงศพลงศพแล้วก็นะลงศพใช่ปะ
ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ insert
หรือว่ามันใช้อันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองแบบคร่าวๆดูก่อนดีกว่า
โอเค
เขาบอกพร้อมเราวางก่อนแล้วว่า
อ๋อนี่คือเราผิดพลาดใช่ไหม
ใช่เรารีบ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นไร
เรารีบมากจริงๆ
ใช่ไม่เป็นไรเขาบอกพร้อมแล้วหรือเปล่า
โอเคนี่เราโอ้โหนี่หวานนี่ลงศพกี่คนเนี่ย
อ๋อไม่พี่หนูจะทำแบบอันใหญ่แบบเขาเรียกยังไงอะแบบสูงๆขึ้นไปเงี้ยขึ้นไปเลยแล้วก็จะแบบมีไอ้ไม้กางเขนเป็นแบบตัวทีอะเหมือนพี่เคยดูการ์ตูนอันนั้นป่ะไอ้ทีมไททันอะอย่างนั้นเลยว่าจะทำอย่างนั้น
โอเคโอเค
ใช่แล้วเราค่อยแบบว่าทำฟักทองอยู่รอบๆบ้านก็ได้
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ปรับโทนไอ้นี่ให้ละกันโทนพื้นมันต้องแบบ dark ๆหน่อยปะ
ใช่ใช่เป็นแบบดินแบบอันนั้นอ่ะอุ้ยเขาว่าเพิ่งบอกว่าเริ่มนะแต่เราเริ่มไปแล้ว
เขาช้าเกินไปอ่ะหวานเราพวกเรามันรวดเร็วอยู่แล้ว
ใช่เรามันโนหนึ่งไงมา
แน่นอนเด็กๆชอบเดี๋ยวนะโอเค
ทีนี้เราจะขยายพื้นที่ซะหน่อย
ใช่มันเนี่ย <laughs> ทุบ area ข้างๆไปได้ไหม
เออนั่นดิ
บอกว่าพื้นที่เราเยอะอ่ะคือทีมเราใช้
ไม่หนูกลัวแบบว่าเขาจะแบบอยู่กันไม่ได้ไงบ้านหลังแบบหลังเล็กอะไรเงี้ยอยู่ไม่ได้
ไม่หรอกคือเราต้องเข้าใจว่าเราแข่งกันตั้ง4ทีมใช่ไหมโหกว่าจะเอาศพอีกตั้ง3ทีมใส่ในโรง
เออจริงจริงแบบทีมนึงก็ตั้ง2คนเนาะอาจจะไม่พออะไรอย่างงี้
ใช่แล้วโอเค
คือแบบมันต้องเดาแบบเดาโจทย์ของทีมแบบต่อไปด้วยอ่ะหนูว่าโจทย์เรามันง่ายนะ
ใช่โจทย์เรามันก็ง่ายนะแต่ว่ามันอยู่ที่การใส่ detail ซะมากกว่าพี่ว่าต้องมีไฟแบบล้อมรอบไหมแบบ
ใช่ไอ้ไฟเขาเล่นไฟตะเกียงอ่ะพี่หนูเห็นอยู่มีสีส้มกับสีฟ้า
อ่ะฮะไฟตะเกียงเออพี่เห็นอยู่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ไล่หาแป๊บ
แล้วข้างในหนูน่าจะทำแบบว่าเป็นบ้านแบบเขาเรียกอะไรบ้านร้างอ่ะ
บ้านร้างโอเคโหแสดงว่าเป็นบ้านสะอาดใช่ไหมเนี่ย
อ๋อล้างโอ้ย โอเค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 ได้อยู่ได้อยู่
ทำไมเรามีแต่เทียนอ่ะเราไม่มีไฟอ่ะ
ใช่หรอ
เทียนไหนอ่ะเรามีแต่เทียนอ่ะ
ไม่รู้หรือว่ามันจะติดไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
หรือว่าเราต้องใช้ไฟแช็ก
ตะเกียงอันนี้
นี่ไงติดแล้ว
เฮ้ยได้เฉยอุ้ยสวยเลยหนูว่าสวยเลย
โอเคสวยเลย
แต่ทำไมบ้านเรามันดูอ้วนๆ
โอเคเดี๋ยวดูนี่โอ้
มันดูแบบตุ้ยหนุ่ย
มันต้องดูแบบลกๆปะลกๆอ่ะ
ใช่วางถูกปะเนี่ยถูกแหละ
ภายในโครงสร้างบ้านยังไม่เสร็จเลยแต่ว่า
นึกว่าภายในเราน่าจะแต่งไม่ทัน
โอ้พี่ว่าน่าจะทันนะ
ทำไมของเราสูงกว่าเพื่อนเลยวะไม่เห็นใครขึ้นมาถึงนี่เลย
สูงเกินไปไหมเนี่ย มัน
พี่มันดูอ้วนจังเอ้ยนี่มีคนแอบดูมีคนแอบดูขอดูบ้าง เขาต้องทำบ้านไอ้นั้นแน่ๆเลยอะบ้านอะไรนะไอ้เมื่อกี้ฟักทองอ๋อใช่ฟักทองฟักทองเฮ้ยมีคนบินดูบ้าง
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเราทำโลงศพแบบนี้ใช่ไหม โทนน่ากลัวน่ากลัวเหรอโทนน่ากลัวน่ากลัวเดี๋ยวนะพี่หาแป๊บ
นี่จะตกแต่งทางรอบๆด้วยเป็นโลงศพนี้
ฝนถึงก็ฝนตกเลยนะเนี่ย
เราจะได้เข้าธีมหรือเปล่า
ใช่เราทำใหญ่เกินไปหรือเปล่าหวานหนึ่ง
ใช่เรือต้องทุบมาพี่
1 2 3 4 5 6 7 8
หนูว่าใช่
9
น่าจะต้องทุบ
พี่ว่าเราน่าจะทำใหญ่เกินไปเนี่ย
ใช่
แต่ว่ามันก็ขนาดพอดีพอดีเลยเนาะเป็นกล่องแต่ว่าโลงศพมันไม่ได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ถูกหรอมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหม
ไม่รู้เหมือนกันรู้แค่มันเป็นตัวที
งั้นเราต้อง
รีโนเวทใหม่
เราจะต้องลองไปใช้บริการโลงศพซะแล้วแหละ
นั่นสิ
ที่เราจะได้รู้
นี่ดอกไม้เราต้องเอาดอกไม้ดำๆครึมๆอย่างเงี้ยพี่
หวานไม่คิดจะแบบสนใจภายในเหรอ
อ๋อเหรออ๋อเหรอโอเคโอเคไม่เราแบบว่ารอบๆก็แบบอันนี้เหมือนกันไงสำคัญเหมือนกัน นี่ขอยกหน้าที่นั้นให้พี่วิกแล้วกัน
7 8 9โอเคเดี๋ยวกันนะ ถ้างั้น ถ้าเกิดสมมุติว่าให้วางแบบ จริงๆแล้วมันก็ เหมือนจะดูดี
เหมือนจะแค่เหมือนใช่ไหม
เหมือนจะดูดีแต่ว่า
เหมือน
มันไม่ได้ดูดีอะนะ เอ้ยพี่มั่นใจ
เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้
ใช่แต่ว่าพี่มั่นใจเราทั้งคู่ไว้หวานว่าเราต้องสามารถทำได้
โอเคโอเค
A few moments later.
อันนี้คือพี่จะทำแบบทางไหนอะน่าไม่แอบดูดูผัก อะไรอ่ะเขาเหมือนทำบ้านน้ำผึ้งเลยอ่ะพี่ บ้านขนมหรือเปล่า
มันเข้าทีมไหมอ่ะบ้านน้ำผึ้งเนี่ย
ไม่รู้อันนี้เราต้องทุบใช่ไหม
ใช่
โอเค ไร้ประโยชน์ลบทิ้งเลยละกัน
ใจเย็นอย่าทำน้อง
อะไรโอเคอย่าทำก็ไม่ทันแล้วพี่เพราะตอนนี้ทุบจะหมดแล้วเนี่ย
เราจะต้องทำให้มันตัดกันต้องไหมให้มันแบบสวย
ๆเราต้องทำแบบไอ้โลโก้ตัวทีเนี่ย อะไรสีขาวๆกัน
ตรงกลางจะเอาเป็นไม้กางเขนไหมหวานถ้าเกิดสมมุติว่าตรงกลางเป็นไม้กางเขนพี่ว่าเราใส่เป็นเตาเผาก็ได้นะ
ได้อยู่นะ เตาเผาเหรอ
ใส่เป็นเตาเผาก็ได้นะนี่พี่คิดอะไรอยู่เนี่ย
<laughs> เตาเผาอะไรอ่ะ
ไม่ถึงว่าแบบเตาเผาก็อยู่ตรงไม้กางเขนไงซึ่งเดี๋ยวไม้กางเขนนะเราจะตั้งขึ้นข้างบนตรงกลางแบบโผล่ขึ้นมาข้างบนอ่ะ เหมือนตอนที่เราทำรอบแรกไง นี่คือเข้าใจใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่แบบ
ไม่เข้าใจเลย
โอเค
โอเคเดี๋ยวหนูจะทำตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าที่แบบตรงโลงมันจะมี นี่ตัวที
อันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่ไอ้ตรงโลงศพไงพี่จะเห็นไหมเวลามันจะมีแบบไอ้รูปตัวทีเป็นรูปอันเนี้ย
อ๋อเก็ต
ใช่ใช่ใช่สวยนะเนี่ย
A few moments later.
ว่าย่ามลบไปวะอุ้ยพี่หมดเวลาแล้ว
ฮะ
เราต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนฝั่งแล้วหมดเวลา <laughs> ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยอ่ะ
อะไรวะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ขอนี้หน่อยได้ไหมขอ สักหน่อยสักหน่อย
ผม ฮูเดี๋ยวนะเขายังไม่เห็นอะเปลี่ยนที่นี่คือยังไงอะคือเรามูฟไปด้านอื่นเหรอ
ใช่คือเราอยู่เลขหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ต้องไปเลขสอง
อ๋อ
เลขสองก็ต้องเป็นเลขสามเลขสามเป็นเลขสี่
ให้เราไปทำลายใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้เราไปสร้างต่อพี่เริ่มแล้วเริ่มเร็ว <laughs> มันเร็วจังอะ
พี่คิดว่าน่าจะไม่มินิมอลแน่
ๆอันนี้โลงศพเขาน่าจะยังใส่ไม่เสร็จหรือเปล่าหรือว่ายังไงทำไมอะไร
เขาจะสื่อถึงอะไรอ่ะประเด็น
<laughs> อันนี้ยังงงอยู่เลยไอ้ทำไมมันขาดเกินอ๋อมันพังแล้วแล้วหนูต้องทำไงต่อวะเนี่ย
นี่โอเคโอเคอย่างน้อยก็มีหุ่นยืนอยู่
เขายังไม่มีประตูเราเติมประตูให้เขาดีไหมเนี่ย
ก็ได้นะพี่ว่าพี่
กระจก
มาต่อเติมในบ้านให้เขาละกันแบบอย่างเช่นพวก เตาเผาอะไรอย่างนี้น่าจะ work อยู่นะแล้วเขาไม่มีบันไดแล้วมันขึ้นชั้นสองยังไงวะ
เหาะขึ้นหรือเปล่าพี่แบบว่าเป็นแบบ <laughs> เอ้เรื่องเกี่ยวกับฮาโลวีนไงเหาะขึ้นไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อติดปีกว่างั้น
ใช่ก็เหาะไปเลยสิคะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่มีทางขึ้นแล้วอ่ะ
ตรงนี้เราใส่เป็นแม่น้ำดีไหม
ไหนอ่ะ
แม่น้ำฮัดสัน
ได้
เขากำลังจะสื่อว่าเขากำลังจะทำแม่น้ำอยู่นะแล้วแบบมึงมาช่วยทำต่อได้ไหม
อ๋อคือพี่ตีความเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่โอ้พี่นี่เก่ง
โอเค โอ้สุดยอดโอ้
โคตรอวยเลย
โอเค
ปกติเราต้องถืออะไรอ่ะ ถือจอบเหรอหรือว่าถือดาบ แบบพวกผีอะไรเงี้ย
ถือจอบหรือเปล่า
ใช่ไหมจอบอ่ะจอบขาวเหรอมันอ่ะเอาไป <laughs> ทำไมไม่รับวะยิงเหรอ
บอกไม่เอา
ยิงอ่ะ
โอเคเขาไม่รับอ่ะพี่เราก็ยังไม่สนเขาเลย
เปล่าไม่เอาก็ได้ไม่ให้ก็ได้
ไม่ให้เลยไม่ให้เลยงอนทำไมน้ำมันมีแค่จ่อมเดียวอะพี่น้ำมีแค่นี้
อันนี้มันเหลือเท่านี้แหละมีบุญเท่านี้ก็ได้แค่นี้แหละนะ
เราต้องปล่อยปลาหรือเปล่าพี่ปล่อยนกปล่อยปลา
โอ้โหหวานบอกแค่นี้ยังจะปล่อยปลาอีกเนี่ย
ปล่อยค่ะนี่
สภาพนี้
ให้มันดูมีอะไรหน่อย นี่3ตัวเลยนะนี่
3ตัวอันนี้เราจะส่งเสริมหรือว่าจะก่อกวนแล้วเนี่ยตอนนี้
<laughs> ไม่อันนี้แบบธีมบ้านร้างไงพี่แบบธีมฮาโลวีนบ้านร้างก็น่าจะต้องพังหน่อยละมั้งนะ
พังในความหมายนี่คือทุบเลย
<laughs> ก็ทุบนิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อย
ใช่ใช่
พี่
ว่าเริ่มเยอะละเริ่มเยอะละ
พี่การออกไปนี่นิดหน่อยเลยออกไปนี่ไม่เหลืออะไรเลย
<laughs> ไปครึ่งบ้านแล้วนี่อันนี้คือแบบซอมบี้กำลังผุดออกจากแบบพื้นดินนะคะทุกคนแป๊บนึงนะจะทำอะไรวะ
ผีน้อย
ใช่ใช่ใช่หนูว่าได้หนูว่าสวยน่าเป็นไงผีน้อย
เฮ้ยได้อยู่น่ารักน่ารัก
ก็ได้อยู่ได้อยู่โอเค
อันนี้ได้เลยอันนี้ได้เลย
ใส่เพิ่ม
A few moments later
เอาหมดเวลาแล้วเหรอ
ใช่เขายิงพูแล้ว
เย่
หมดเวลาโอเคยังต่อเติมไม่เสร็จเลย
เราจะไปอันที่3โอ้โหตายเถอะ
โอ้โหหนูไม่รู้จะแต่งอะไรต่อเลยอ่ะ <laughs> มันไม่เหมือนฮาโลวีนนะเหมือนอะไรไม่รู้
นั่นดิมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะแก้วเลือดเหรอไม่ใช่ไม่น่าใช่
เหมือนกับไอ้นี่หรือเปล่าเลือดหรือเปล่า
มั้งทั้งหมดเนี่ยหนูดูออกแค่อันเนี้ยอันนี้เป็นต้นไม้หนูรู้แค่เนี้ย <laughs> อันเนี้ยเป็นต้นไม้
เฮ้ยอันนี้พี่ว่าเราน่าจะเพิ่ม texture มันได้นะโดยการแบบให้มันดู dark ๆหน่อยไหม
ให้มันนูนๆหน่อยไหม
เฮ้ยไม่เราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะเราจะต้องใช้โซ่เราต้องใช้โซ่
หนูบอกเลยอ่ะถ้าหนูย้ายไปทีมไหนจะเติมผีน้อยทุกอันเพราะมันเป็นแบบว่าเป็นตัวแบบอันนี้ของหนูแหละ
เราจะได้แบบว่ามี character ของตัวเราเอง
ใช่ นี่
genius
น่ารักนี่น่ารักว่ะ
เราใช้ barrier นี่และหลังจากนั้นพี่จะให้มันแบบเหมือนอารมณ์แบบเหมือนผูกคออยู่หน้าบ้าน
โอ้อันน่ากลัวมาก
เอ๊ยยังไงเราจะต้องโนหนึ่งอยู่แล้วเข้าใจไหมครับน้อง
น่ากลัวจริง แบบคนผูกคอกับแบบหน้าแบบน้องผีน้อยเนี่ยไม่ได้เข้ากันเลย
นี่ไงคือแบบอารมณ์แบบว่าอย่าเข้ามาใกล้นะถ้าเกิดใกล้เนี่ยคือแบบจะเป็นเหมือนกับไอ้คนนี้นะอะไรประมาณนี้ไง
โอเคเข้าใจอ่ะเติมเลือดให้หน่อยนึง
ทำไมหัวมันเบี้ยวไว้เนี่ยหัวเบี้ยวเอาใหม่เอาใหม่
ตรงอ๋อใช่ใช่มันเบี้ยวมันเบี้ยว
พี่หาหัวซอมบี้ไม่เจอซะแล้วแล้วก็นะไม่ใช่หัวซอมบี้หัว player
อ๋ออันนี้พี่ ข้างหลัง
โบ
โอเค
ขอบคุณครับ มันก็เบี้ยวอ่ะ
หรือว่าเรากะมุมไม่ดี
หรือว่านี้หรือเพราะว่านี้แป๊บนึง
ก็ยังเบี้ยวอยู่
เอาใหม่เอาใหม่อยู่ข้างหน้าเลย
ทางวันเนี้ยทุกคนรอบเนี้ยก็คือแบบจะยุ่งกับตัวเนี้ยอย่างเดียว
ตรงยัง ตรงแล้ว
นี่ขวดโหลหัวมนุษย์พี่ โคตรเฟี้ยว
นี่นะโอ้โหว้าว
หาสแลบ
เกมพี่เห็นแล้ว
ไม่ใช่สแลบ ปุ่มเหยียบ นี่ เฮ้ยน่ารักว่ะ ชอบสุดละในเนี้ย
แล้วผีน้อยอ่ะ
เอาผีน้อยก็น่ารักแต่อันนี้แบบมันทำยากไงก็เลยแบบดูภูมิใจขอดู โอ้โห นึกว่าทีมต่อจากเรานี่เขาดูแบบ
โหหนักเลย
ไม่เหมือนมาช่วยอ่ะเหมือนมาทำร้ายมากกว่า
โอเคพี่ <laughs> renovate ฟันให้เรียบร้อยแล้วพี่คิดว่า
อันนี้เรามาช่วยจริงๆใช่ไหมอันนี้พี่หนูเติมตุ้มหูให้แล้วกันต่างหูให้อ่ะ <laughs> ดูเป็นอะไรก็ไม่รู้
คนแฟชั่นอ่ะ
โอ้ยน่ารักว่ะ เริ่มไม่น่าใช่ละหนูว่าคนมาตกแต่งน้องเยอะหนูว่าน้องเขิน
<laughs>
เขินจังเลย
ถ้าเกิดสมมติว่าน้องเขินแล้วเราก็อย่างเงี้ยได้ไหม
อะไรวะเนี่ยเหมือนคนแก่เลยตอนเนี้ยคนแก่ที่แบบหน้าแดง
ใช่เย่หมดเวลาแล้วไป
โอเคโอเค อะไรก็ไม่รู้
อันนี้เขามาเป็นแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
ฟักทองเหรอมันดูไม่ค่อยฟักทองเลย
ใช่เอ้ยเรายังไม่ได้ดูของเราเองเลยหวานว่าสภาพเป็นยังไง
เริ่มแหละโอเคเราไปส่องหน่อยดีกว่า
โอเคเอ้ยได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่
ใช่ก็ดีกว่าตอนที่เราทำรอบแรกมากเลยนะ
มันดูเหมือนวิหารนะพี่ไม่เหมือนบ้านอะ
ด้านในเนี่ยนะ เฮ้ยเราจะต้องดูทำไมข้างในนี้มันมีเยอะจังวะเนี่ยเดี๋ยวกัน
อะไรวะเนี่ยอันนี้มันน้ำผึ้งนี่
ใช่ไหมน้ำผึ้งใช่
บ้านขนมงี้หรือเปล่าขนมที่เหมือนฟักทองเนี่ย
ก็ได้นะ
และไอ้ข้างบนนี่คืออะไร มันคือก้อนอะไร
มันน่าจะเป็นเนื้องอกของน้องแหละ
ไปมั่วซั่ว
โอเคน่ากลัวหน่อย น่ากลัว
มันดูไม่น่ากลัวเลยอ่ะเนี่ยดูแบบเป็นบ้านแบบขนม
ไม่พี่ว่าของเราอ่ะไม่น่ากลัวเลยเมื่อบ้านหลังเมื่อกี้
อันนี้คือน่ารัก
เมื่อกี้เรารักน้องไงแต่ว่าอันนี้เราน่าจะให้น้องใส่ dark สักหน่อย
โอเคทำนี้ให้ออกมา dark ดีวะเนาะพี่มันเหมือนวิหารนะแบบเดินเข้ามาสวัสดีค่ะ
นี่ไงฮะมันเริ่มมีความ
สวัสดีค่ะนายท่านอะไรเงี้ย
ใช่มันเริ่มมีความ dark มากขึ้นเอ้ยพี่ชอบแท่งไฟมากเลยอะแท่งไฟเขาดูแบบ
เขาวางเทียนยังไงให้มันติดกันเงี้ยหนูทำไม่เห็นได้เลยลองกันลองอ๋อได้พี่มันวางตรงบล็อกเดียวกันแล้วก็ได้
A few moments later
ในระหว่างที่เขา add พืชผักไปนะคะทุกคนแล้วก็มาทำโรงกันต่อแบบชิวๆใจเย็นๆอย่ารีบร้อน
พี่แอบดูเหรอเฮ้ยโอ้โหแย่ว่ะ
อันนี้ไงทำโรงอยู่ไงพี่นี่เฮ้ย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 พี่มีคนมาก่อกวนพี่มีคนมาก่อกวนเอาบ้างเอาบ้าง
ไม่ใช่ด่านเรา
เขาอยู่ฝั่งนั้นดีกว่าเขาอยู่ตรงนั้นดีกว่าโอเควางบ้าง
อย่างนั้นมันจะดูน่ากลัวไปหรือเปล่าอ่ะ
ใครบอกให้มาทำก่อนล่ะ
ไม่เกี่ยวกับพี่แล้วเดี๋ยวนะ
ทำลายหลักฐาน
ไหนดูผลงานของเราซิว่าเป็นยังไงบ้างเฮ้ยของเรามีหมาด้วย
อันนี้คืออะไรคนแก่
หวานเรามีหมา
เอ้ยน่ารัก
มีแค่หัว มีแค่
เรามีฟันด้วยพี่ดูดิเรามีเขี้ยว
แต่เรามีแค่หัวหวาน
มันไม่ใช่ไดโนเสาร์พี่ไม่รู้อ่ะมันมีไอ้แหลมๆบนหัวน่ารักมากเลยอ่ะมีคนแบบนั่งบนนี้ด้วยโอเคหมดเวลา
แล้ว
โอเคคือจบรอบแล้ว
ทีมหนึ่งนี่ทีมของใหม่ของทีมไหนคะเนี่ยหมายเลขหนึ่ง
ของหนูกับพี่มิกค่ะ
อันนี้สร้างเป็นอะไรคะมันเหมือนกับที่คิดไว้ไหม
ก็เหมือนนะเอาพี่หายพี่ไปไหนแล้ว
ต้องเรียกว่ามันเกินจินตนาการของพวกเราสองคน
ใช่ใช่แต่มันก็เข้าตีมแบบเข้าโจทย์ที่เราแบบว่าตั้งไว้
ใช่ครับจริงๆแล้วเราต้องการจุดประสงค์เราคือเราต้องการสร้างโลงศพนะครับแต่ตอนนี้คือ
บ้านโลงศพ
มันหลุดไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับตอนเนี้ย
อะไรก็ไม่รู้จริงเหมือนโลกเลย
ใช่คือแบบด้านในนี่คือแบบเปิดโลกมากเหมือนผมกำลังท่องอวกาศยังไงก็ไม่รู้เลยนะ
บ้านสัตว์วิทยา
อันนี้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้นะ
ใช่คือแบบ
ข้างล่างเป็นเขาวงกต
จริง
ข้างบนเป็นห้องดิสโก้
นี่ตรงนี้มีทางขึ้นนะเราก็เพิ่งเห็นตอนนั้นน่ะ
อ๋อตรงบันได
ข้างบนเป็นห้องดิสโก้ไง
อ๋อโอ้แบบโยโย่ใช่ไหมสวัสดีทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาในผับแห่งนี้นะคะโอ้ไม่ใช่ละ
อันนี้ก็นี่ก็แบบเป็นโบสถ์หรือเปล่าใส่เก้าอี้ให้เชียร์
อ๋อแล้วก็เปิดเพลงแบบโจโจโจ
เหมือนแบบเหมือนมานั่งฟังธรรมเลย
เออจริงเอ้ยเหมือนโบสถ์หรือเปล่า
แล้วนี่ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะน้องคือหมีที่เป็นปีศาจนะคะ สาวทุกปี
พี่บิ๊กบอกว่าเป็นหมาหนูบอกว่าเป็นไดโนเสาร์
โอ้ไม่นะ
ด้านบนมีบาทหลวงด้วยนะ
อ๋อมันนี่บาทหลวงนึกว่าพ่อมด
นี่เดี๋ยวคนมองเป็นบาทหลวงถูกไหม
ตอนแรกจะสร้างแวมไพร์
หนูนึกว่าพ่อมด
ผมคิดว่า
มีไอ้นี่ลอย
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นวัฏจักรนะครับเพราะว่าพอเราจะตายปุ๊บเนี่ยเราก็มาเต้นกับบาทหลวงในห้องดิสโก้นั้นเรา
มาเต้นกับบาทหลวง
ใช่เป็นมันคือวัฏจักรของ
โอ้
ทีมเรา
แปลกนะเนี่ย
แปลกใช่
เป็นหนึ่งใน
ขนาดผม ขนาดพวกเราสองคนดูเองยังแปลกเลย
เออนี่พี่แล้วพอแบบตายเสร็จใช่ไหมเนี่ยก็จะกลายเป็นกระดูกซี่โครงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ที่เป็นกระดูกได้เพราะว่าโดนหมาด้านซ้ายมือแทะ
ใช่
เป็นด้านขวา
เขาบอกเป็นหมี
ปีศาจฟักทอง
ใช่มัน
ไอ้พี่บอกหมี
มั่วไปหมดแล้ว
มีปีศาจฟักทองไงน้องตายด้วยการกินฟักทอง
มังกร
แต่หมีนี่
ใช่นึกว่าแบบเป็นไดโนเสาร์มังกรอะไรเงี้ย
มังกร
จริงจริง
ไม่นะ
หมีนี่โกรธมากเลยไม่ได้สร้างตัวให้ด้วยสร้างแต่หัว
จริงเหลือแต่หัว
น้องโผล่ออกมาจากข้างล่างไงทุกคน
อ๋อ
อ๋อมังกรโดนฝังดิน
อ๋อ
โอเคโอเค
โคตรเหนือจินตนาการ
ใช่สวยเลยสวยเลย
ไปค่ะหมายเลข2ต่อนี่คือบ้านของเราเองไม่รู้ว่าโดนแต่งเป็นอะไร
มันดูเละๆจัง
คือมันสวยงามพี่
นี่ผีน้อยแคสเปอร์น่ารักมากใครไม่รู้สร้างแถวๆนี้แหละ
อันนี้ต้องยกความดีให้น้องหวานเลยนะครับที่สร้างผีน้อย
มีเห็ดด้วยครับ
ไปเอาเขามาอีกที
น่ารัก
เพราะว่าทั้งคลิปนี่หวานอวยผีน้อยอย่างเดียวเลย
แบบทุกหลังอ่ะมีผีน้อยหมดเลย
อยู่ในโลงศพ
ที่แรกในโรงศพมันมีน้ำแล้วมีปลาน่ะเลยเอาซาลาเมนเดอร์มาปล่อย
อ๋อแล้วมันกินปลาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่มันก็กินเข้าไปเลย
โอ้โห
มันดูเต็มมาก
มีเกิดแก่เจ็บตาย
ใช่
นี่มีคนผูกคอด้วยให้มันดูมีความแบบ dark สักเล็กน้อย
โอ้โหนี่ผูกสูงมากเลยอ่ะ
โคตรดี
ใช่กำลังเหมือนกำลังโดนบูชา
เออว่ะทำไมเราไม่ทำ
ยังหลอน
อ่ะเราไปพล็อตต่อไปกันตะแดน
อันนี้
บ้านมนุษย์แตงโม
เดี๋ยวนะ
อะไรก็ไม่รู้
แตงโม
อันเนี้ยงงมากว่ามันคือตัวอะไร
ใช่คือใช่คือพวกเราสองคนนะครับคืองงมากว่ามันคือตัวอะไรผมก็หวานเลยคิดว่าถ้างั้นจะทำให้น้องน่ารักน่ารักเลย
ให้น้องดูตะมุนี่น้องมีต่างหูด้วยแล้วก็น้องแก้มแดง
ตอนแรกก็มาแค่โครงแตงโมไงแล้วเราก็ใส่หัวเข้าไป
โอ้
ไม่รอบแรกมองว่าเป็นแบบ baby ซอมบี้อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
น่ารัก
แบบอะไรวะ
ใช่แล้วน้องก็มีแบบ
แล้วอันนี้ของคุณดีซีโร่เขาให้เดาว่าเป็นอะไรนะคะทุกคน
ไม่น่าละเจ้าของมาตรวจผลงานบ่อยมากเลย
ใช่บินมาดูบ่อยมากแล้วตกลงอันนี้คืออะไรอ่ะ
จริงๆ
โคมไฟเหรอ
ว่าเป็น
ตอนแรกจะทำเป็น มือโครงกระดูกมาจากใต้ดิน
อ๋อ ตอนแรกหนูนึกว่าแก้วน้ำที่มันมีเลือด
ไม่นะ
แบบแก้วแต่ว่าแก้วแตกอะไรเงี้ย
เลยเพิ่มไฟข้างบนให้เพื่อแบบ
มีผีน้อยอีกแล้ว
อั
นนี้ภูมิใจนำเสนอมากทุกคนเป็นแบบว่า
เป็นผีที่มีทุกบ้าน
นี่ เป็นหัวที่อยู่ในขวดโหล
ไม่มีใครเห็นเลยว่ะ
เออดูดิข้างหน้าหนูจะเอาแบบเอาไว้แบบตรงกลางเลยอะไรเงี้ยเอาไว้ตรงกลางเลย
นี่คืออะไร
มันคืออะไรไงหัวที่แบบใช่อยู่ในขวดโหลอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้ยเกือบพูดคำนั้นแล้วไม่เอาไม่เอา
แสดงว่าผมจิตใจสกปรกใช่ไหมเนี่ย
หัวดองไงดองดอง
หัว
อ๋อดองดอง
ดองใช่
เรามาหลังถัดไปกันดีกว่านะครับ
บ้านฟักทอง
อันนี้พี่บิ๊กบอกว่าพี่บิ๊กบอกว่าเป็นเนื้องอก
เนื้องอกโอ้โห
จบแล้ว
จริงแล้วอ่ะคือเคยเห็นแบบไอ้ฟักทองแบบของจริงแล้วคือแบบว่าไอ้ใบไม้ข้างบนคือมันไม่ใหญ่เท่านี้ครับ
ใช่อันนี้ใหญ่กว่าฟักทองอีก
มันนึกถึงเนี่ยไอ้ผลปีศาจ
อ๋อ เนื้องอก
เนื้องอกพูดซะเสียหมดเลยอ่ะ สารน้อง
ไม่ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบ่งเป็นส่วนอ่ะคือแบบเหมือนใบไม้มันจะใหญ่เท่ากับฟักทองไงก็ไม่รู้อ่ะ
อันเนี้ยเหมือนวิหารเลยอ่ะแล้วมีคนต้อนรับด้วย
ใช่ครับ
เหมือนจริงมีห้องน้ำด้วย
องครักษ์นี่มันปราสาท
เออใช่ใช่
ห้องน้ำโดยคุณบุ๋ม
แล้วเป็นแบบฮันนี่ด้วย
แล้วดูรวยมากเลยนะตกแต่งด้วยฟักทอง
ใช่
บ้านรวยครับบ้านรวยครับ
รวยขนาดนี้แต่ว่าเจ้าของบ้านผูกคอตายไปแล้วค่ะอยู่ตรงนี้
น่าอนาถใจนะคะ
มีหลุมศพเจ้าของบ้านด้วย
มีชื่อด้วย
ของบ้านมีคนเดียว
อ๋อ
ใช่
อ๋อผมเป็นคนรับใช้เขาเองครับ
โอ้
เจ้าของบ้านได้
ตุยเย่ไปแล้ว
ใช่ครับหายไปเรียบร้อยแล้ว
นั่นแหละนะครับ
สรุปผมเป็นเจ้าของบ้านเอง เพราะเจ้าของบ้านคนเก่าตายไปแล้ว
โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนชอบบ้านหลังไหนก็สามารถคอมเมนต์กันไปได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย เย้
บ๊ายบาย